อันนี้นะคะครูก็มาวัดสันปูเลยนะคะสรีเวียงแก้วนะคะอ่านถูกไหมนะคะอันนี้ก็อยู่เชียงใหม่นะคะอยู่เชียงใหม่นะคะวัดก็จะเป็นวัดที่สวยงามนะคะ มัคคุเทศก์ของครูนะคะวันนี้เป็นที่สวยนะคะ อันนี้ก็เราก็จะเข้าไปในเขตอภัยทานกันนะคะ พระที่นี่เยอะมากเลย นะคะ ครูไม่ค่อยเจอพระเยอะๆเลยนะคะที่ครูไปพะเยามานะคะที่นี่พระเยอะมากนะคะ สวยไหม นะคะ
พระอุปคุต สวยเหมือนกัน
อันนี้ก็
พญากลินทรปักษา
อันนี้ก็
พญากุญชร
เดินทั่วๆกันเดี๋ยวค่อยมาไหว้พระนะคะ พระวัดนี้ขยันขันแข็งมากเลยน้องเนนเต็มวัดเลยนะคะ
โอ้ น้องเนน
น้องเนนเต็มวัดเลย
อ้า ว
น้องเนน
น้องเนน
หลบน้องเนนเดินหลบกล้องไปเลยนะคะ
พระเนน วัดสันปุเลยสลีเวียงแก้ว
นี่ เดี๋ยวให้ดูป้ายนะคะนี่วัดสันปูเลยนะคะสวีเลียงแก้วนะคะข้างในวัดนะคะ อันนี้โบสถ์ปิดแล้วนะคะ
โอ้เขา แกะสลัก
ได้สวยงามมากเลย
สวยสวย
นะคะ
ถ่ายให้พี่สวยใบหนึ่งสิ
ได้ ไปยืนเลยจ้า นะคะ โอเค1 2 3นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ นะคะ จะเอามุมไหนบอกได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เราจะพาชมวัดนะคะ วัดสวยวัดสะอาดมากนะคะพระเณรที่นี่ขยันขันแข็งมากๆนะคะ นี่ใครยังไม่เคยมาต้องมานะจ๊ะ เป็นวัดทางเหนือเนี่ยครูว่างดงามทุกวัดเนาะ นะคะ
ไหว้พระธาตุ ครูบาศรีวิชัย
ครูบาศรีวิชัยอันนี้คือคู่บ้านคู่เมืองเลยนะคะ ของทางเหนือเลยนะคะ
ประตูเขาสวยทุกบานเลย
ใช่ นี่ก็เป็นประตูวัดอ่ะเราเจอที่ไหว้พระกันแล้ว เราจะไหว้ครูบาศรีวิชัยตรงนี้แหละนะคะ วัดสวยมากเลย คือวัดนี้สวยทุกมุมนะคะ ครูขายพญานาค วัดนี้สวยทุกมุมนะคะ อันนี้ครูก็จะไหว้ครูบาศรีวิชัยกันนะคะแล้วก็มาไหว้พระกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะยังวุฒิตะสิสิหิวิยะจะนาจะมหาเถโรอุตตะมังสิสีลังนาราเทติติปูเชติสโรสโรโหอัจฉริยะ มหาราชาพระวันตุเมอาหังวันทานิสัพพะทาอาหังวันทานิศิรสาอาหังวันทานิสัพพะโสสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุ นะคะก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุ้มครองครูให้เดินทางปลอดภัยด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ บางคนที่อ่านหนังสือไม่เก่งนะคะครูก็บอกว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างเดียวก็ได้นะคะเพราะภาษาบาลีนี่อ่านยากมากนะคะ
ค่ะ
อ่านยากมากนะคะไม่ต้องไปคิดว่าเราอ่านไม่ออกเราจะบูชาท่านไม่ได้นะคะเราบูชาด้วยจิตได้นะคะ
ค่ะ
นะคะ <laughs> นะคะ พระงงครูนะคะ ว่าครูทำอะไร นะคะ เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปกับครูบาศรีวิชัย เราสามารถถ่ายรูปให้ตัวเองได้
นี่พระธาตุเออเราต้องเดินไปไหว้
ไปไหว้พระธาตุตรงโน้นกัน คือในวัดอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเยอะมากนะคะถ้าเราอยากไหว้ตรงไหนก็ได้นะคะ <laughs>
เลยสะอาดมาก
สวยทุกมุมสะอาดทุกมุมนะคะ พระท่านไม่นิ่งดูดายนะคะ นี่เราก็มีไกด์นะคะพามาไหว้พระธาตุนะคะ วัดนี้เมื่อกี้กูเกือบไม่มาแล้วนะ <laughs> น้อง Google พาไปผิดทาง <laughs> นี่ให้ดูก่อนว่าเราจะมาไหว้พระธาตุกันตรงนี้นะคะ นี่คือพระธาตุนะคะ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวหล่นใส่หัวเองนะพี่สวย <laughs> พี่สวยกำลังทำอะไรหรือเปล่านี่อาจจะแก้แค้นน้องหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
<laughs> จะแก้แค้นแนวน้องหรือเปล่าครูบาน้อยนะคะ
พยายาม ค่ะ
เขมปัญโยนะคะ
เขมปัญโย
เขมปัญโยนะคะ เดี๋ยวก่อนประวัตินะคะวัดสันปูเลยนะคะอันนี้คือประวัติของเขานะคะ วัดนี้อยู่ที่เชียงใหม่ประมาณ7 ไร่นะคะ เดี๋ยวครูไหว้ก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะไปไหว้ที่เดี๋ยวโบสถ์ปิด อันนี้ก็เบรกมาเที่ยวนะคะสอนนักเรียนแล้วก็เบรกกันมาเที่ยวนะคะ relax relax ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านนะคะขอเดินทางที่ไหนปลอดภัยพบเจอแต่คนดีๆ